นะคะ อ่ะซองที่3มาเลยจ้า25 บาทก็ได้จ้ะเติมมาจากเขย่าใหม่อีกรอบนะคะเพื่อนๆอาจจะเขย่าเลยลุ้นซีรอบนี้จะได้เท่าไหร่ นั่นไงเว้ยได้เพิ่มมานิดหน่อยค่ะไม่เป็นไรแค่แป๊บเดียวเองเนาะเราก็ได้มาขนาดนี้แล้วอาจจะมาเปิดซองกันใหม่อีกรอบเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพีก้าท้าสล็อตวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม T Fortune อยู่ในค่ายเครือ PG เหมือนเดิมนะคะ PG Slot วันนี้เรามาเริ่มกันเลยด้วยทุนเดิมพัน 1.5 นะคะมาลองหมุนกันเลย มาเลยจ้าตาแรกเอ๊ยยังไงเช็คใหม่เอ๊ะรอบแรกนี้เราเริ่มไม่ค่อยดีดูซิมันจะได้ไหมรางวัลวันนี้ อ่ะ หมุนไปค่ะหมุนไปค่ะเหมือนแววจะมาดีอยู่นะคะนี่เอ๊ะอะไรเนี่ยไม่ทันไรได้รางวัลก้อนโตแล้วโอ้โหตายละตายละโชคดีเลยจ้าวันนี้หมุนลองใหม่ค่ะความอยากได้เรายังมีอยู่เล่นไปเรื่อยๆค่ะอ่ะค่ะเลยได้ซองแดงแปะต้นไม้ซองหนึ่งค่ะซองที่สองก็ตามมาค่ะมาอ้าวเช็คใหม่อีกแล้วอ้าวได้ไม่ใช่หว่าได้ซองสามด้วยโอ้โหยังไงเนี่ยเอ้ยแววดีแววดีแววดีมาค่ะมาซองที่สี่จะมาไหมคะซองที่สี่จะมาให้เราไหมคะ ได้ค่ะเคไปเลยอ้าวซองที่สี่อ้าวไม่ใช่อ่ะดูผิดซองที่สามเหมือนเดิมนะคะอ่ะมาเช็คใหม่เช็คใหม่เช็คใหม่จ้า ค่ะนางไงโคมมาค่ะโคมมาโคมมา เอ้ยเช็คใหม่อีกแล้วเอ้ยซองสี่จะมานั่นไงซองสี่มาแล้วเฮ้ยลุ้นค่ะซองห้าค่ะซองห้ามาเร็วๆนั่นไงอ้าวยังไม่ใช่ โถลุ้นแทบแย่อ้าวรางวัลก้อนโตแตกอีกแล้วอะไรเนี่ยเกมอะไรเนี่ยแจกเก่งเกินแจกเก่งเกินแจกจริงๆอ่ะรางวัลมาจ้ะ27 บาทก็ได้ไปจ้ะเก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะอ่ะมาหมุนต่อเลยจ้ะซองมาจ้าซองมา ค่ะอ่ะเปลี่ยนทุนเดิมพันซะหน่อยเห็นได้ดีเพิ่มสักนิดเพิ่มสักนิดนะเอ๊ะเอาเท่าไหร่ดีเนี่ยเอ๊ะยังไง สูงสุดเลยไหมสูงสุดเลยไหมไม่เอาดีกว่าค่อยๆค่อยๆอ่ะ15 บาทแล้วกันเนาะอ่ะหมุนต่อเลยจ้ะทีนี้ อ่ะเจมาจ้ะเจมารอบนี้ยังไงเอ้ย เอ้ย ยังไงเนี่ยโอ้ยลุ้นเปลี่ยนงบเพิ่มเงินนี่ยังไงเนี่ยเอ๊ะมันจะได้ไหมเพิ่มเงินไปเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรลอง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 ทุกอย่างต้องลองลุ้นนะซองแดงซองที่สองมาแล้วจ้ะโคมก็มา อ่ะเล่นต่อกันเลยนะจ๊ะ เจค่ะเจเข้ามาระฆังก็มาจ้ะซอง3ละจ้าอยู่ไหนเมื่อไหร่จะมา หมุนไปค่ะหมุนไปค่ะ เอ้ยเช็คใหม่อีกแล้ว ซองเติมจะซองเติมเช็คค่ะเช็ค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 ลุ้นอู้อู้อู้โอ้ยเสียดายจังเฮ้ยไม่เป็นไรลองใหม่ หมุนไปค่ะ เอ้ยดูซิสปินไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเราอย่าเพิ่งท้อใจนะคะเราอย่าเพิ่งท้อใจ เล่นไป เห็นไหมซองมาเพิ่มแล้ว ซองเพิ่มไป เอ้ยมาแล้วมาแล้ว4ซองแล้วนะจ๊ะ ยังไง5ซองซองที่5มาให้ไวนะคะซองที่5มาให้ไว เอ้ยยังไงเนี่ยมีลุ้นอีกปะเนี่ยเอ้ยทองแล้วโบนัสมาแล้วนะจ๊ะ จ้ะมาเขย่ากันเลยดูสิลุ้นว่าจะได้เท่าไหร่ แล้ว25 บาทมาต่อไปเปิดซองกันดีกว่า เลยจ้า เลือกเลยเราอย่าชักช้าด้วยความใจร้อนของเราแล้วเราอยากได้มาซองที่1เลยจ้ะ นั่นไง375 บาทได้มาแล้วซองที่2ตะดุมคืออะไรเนี่ยเติมเต็มแสดงว่าได้กดอีกรอบนะคะ ซองที่3มาเลยจ้า25 บาทก็ได้จ้ะเติมมาจากเขย่าใหม่อีกรอบนะคะเพื่อนๆอาจจะเขย่าเลยลุ้นซีรอบนี้จะได้เท่าไหร่นั่นไงเว้ยได้เพิ่มมานิดหน่อยค่ะไม่เป็นไรแค่แป๊บเดียวเองเนาะเราก็ได้มาขนาดนี้แล้วอาจจะมาเปิดซองกันใหม่อีกรอบเลยมาเลยซองที่1ตื้อดื้อ75 บาทมาเลยจ้ะซองที่225 บาทซองที่3 300 บาทเน่เห็นไหมเล่นแป๊บๆนั่งแป๊บๆก็855เด้อพี่น้องจ๋ามาเลยมาลองมาเล่นกันนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนถ้าเพื่อนๆชอบแล้วก็รบกวนกดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงถ้ามีเกมใหม่จะมารีวิวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ